ความรักที่ไม่ผูกมัดใจใครไว้ ความรักเป็นสิ่งที่ทุกชีวิตแสวงหา เพราะความรักทำให้ชีวิตอบอุ่น ทำให้หัวใจมีพลัง และทำให้โลกไม่น่ากลัวจนเกินไป แต่ความรักก็เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อน เมื่อใดที่ความรักถูกผูกมัดด้วยความยึดถือ เมื่อนั้นความรักก็มักกลายเป็นความทุกข์แทนที่จะเป็นความสุข ความรักที่แท้ไม่ใช่การจับผู้อื่นมาเป็นของตน ไม่ใช่การผูกใจใครไว้ให้ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของเรา หากแต่เป็นความรักที่ปรารถนาดี เห็นคุณค่าของเขา และให้เขาเป็นอิสระตามวิถีชีวิตของเขาเอง ความรักเช่นนี้เปรียบเหมือนสายลมที่พัดมาให้ความเย็น ไม่ใช่กรงที่กักขังนกให้อยู่ในอำนาจ เมื่อความรักกลายเป็นการผูกมัด ใจจะเต็มไปด้วยความกลัว กลัวถูกทอดทิ้ง กลัวไม่เป็นที่รัก กลัวเสียสิ่งที่คิดว่าเป็นของตน ความกลัวนี้ทำให้ความรักไม่สงบ แต่กลับกลายเป็นพันธนาการที่ทั้งตนเองและผู้อื่นต้องทุกข์ร่วมกัน รักเช่นนี้จึงมิใช่ความงดงาม แต่เป็นการใช้ความรักเพื่อกักขัง หากสังเกตให้ดี จะเห็นว่าความรักที่ผูกมัดใจคนอื่นไว้ มักแฝงด้วยความต้องการให้เขาเป็นอย่างที่เราหวัง คำพูดที่บอกว่ารัก แต่ภายในกลับหมายถึง อย่าไปไหน อย่าเปลี่ยนแปลง อย่าเป็นตัวของตัวเอง เมื่ออีกฝ่ายไม่ทำตามความคาดหวัง ใจก็เต็มไปด้วยความผิดหวัง ความโกรธ และความเจ็บปวด นี่คือผลแห่งการรักแบบยึดถือ ตรงกันข้าม ความรักที่ไม่ผูกมัด คือความรักที่มองเห็นความจริงว่า ทุกคนมีเส้นทางของตนเอง มีสิทธิ์ที่จะเลือก มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลง มีสิทธิ์ที่จะก้าวไปข้างหน้า แม้บางครั้งการก้าวไปนั้นอาจไม่ตรงกับที่ใจเราอยากให้เป็น แต่ความรักแท้จะไม่ขัดขวาง ไม่กักขัง เพราะความสุขของอีกฝ่ายสำคัญกว่าความอยากของตน อารมณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อรักโดยไม่ผูกมัด คือความเบาสบาย แม้บางครั้งจะมีความคิดถึง แม้บางครั้งจะมีความห่วงใย แต่ใจไม่ถูกกดทับด้วยความกลัวหรือความหึงหวง รักเช่นนี้จึงอบอุ่นจริงแท้ เพราะเป็นรักที่ให้เสรีภาพทั้งแก่ผู้รักและผู้ถูกรัก ความรักที่ผูกมัดใจยังสร้างบาดแผลในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นคู่ครอง เพื่อนหรือครอบครัว เพราะเมื่อมีการควบคุมมากเกินไป อีกฝ่ายย่อมรู้สึกอึดอัด หายใจไม่ออก และเมื่อถึงที่สุดก็อยากดิ้นรนออกไปให้พ้น ผลที่ตามมาคือความสัมพันธ์ที่พังทลาย ต่างจากความรักที่ไม่ผูกมัด ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์ยืนยาว เพราะต่างฝ่ายต่างมีอิสระ แต่ยังคงมีสายใยแห่งความปรารถนาดี ธรรมะชี้ให้เห็นว่า ความรักที่ผูกมัดเกิดจากความยึดมั่นในคำว่าของฉัน เมื่อเห็นคนที่รักเป็นสมบัติของตน ใจก็หวั่นไหวตลอดเวลา เพราะกลัวว่าสมบัตินั้นจะสูญหาย แต่แท้จริงแล้วไม่มีใครเป็นสมบัติของใคร ทุกชีวิตเป็นอิสระในเส้นทางของตน การยอมรับความจริงข้อนี้ทำให้ความรักไม่กลายเป็นเครื่องพันธนาการ ผลของความรักที่ไม่ผูกมัดคือความสงบ เมื่อรักโดยไม่ยึดถือ ใจก็ไม่ถูกกักขัง แม้วันที่อยู่ใกล้ก็เป็นสุข แม้วันที่ต้องห่างก็ไม่ทุกข์จนเกินไป เพราะรู้ว่าความรักมิได้ขึ้นกับการครอบครอง แต่ขึ้นกับการปรารถนาดีและการเห็นคุณค่าของกันและกัน ความรักที่แท้ไม่ใช่การเอามาเป็นของตน แต่คือการมอบหัวใจที่ปรารถนาให้เขามีความสุข แม้บางครั้งความสุขนั้นจะไม่เกี่ยวข้องกับเราโดยตรง แต่ก็ยังยินดีได้อย่างแท้จริง รักเช่นนี้จึงเป็นรักที่ไม่สร้างพันธะ ไม่สร้างบ่วง แต่สร้างความอบอุ่นและความเป็นอิสระไปพร้อมกัน ในชีวิตจริง หากรักใครแล้วผูกมัดใจเขาไว้ เราจะเหน็ดเหนื่อยเพราะต้องคอยเฝ้าระวัง คอยตรวจสอบ คอยควบคุม รักเช่นนี้ไม่เพียงทำให้เขาลำบาก แต่ทำให้เราทุกข์หนัก แต่หากรักโดยไม่ผูกมัด ใจจะสงบ เพราะไม่ต้องแบกภาระเกินจริง แค่ได้ปรารถนาดีและได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็เพียงพอ ท้ายที่สุด ความรักที่ไม่ผูกมัดใจใครไว้ คือความรักที่ตั้งอยู่บนความจริง เห็นความไม่เที่ยงของชีวิต เห็นว่าทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง เห็นว่าการครอบครองไม่อาจทำให้ใครอยู่กับเราได้ตลอดไป เมื่อเข้าใจเช่นนี้ รักจะไม่กลายเป็นพันธนาการ แต่จะเป็นแสงสว่างที่ทำให้ทั้งเราและเขาเดินไปข้างหน้าด้วยใจที่เบาสบาย ดังนั้น ความรักที่แท้ไม่ใช่การดึงใครมาไว้ข้างกายตลอดเวลา แต่คือการให้เขาเป็นอิสระอย่างเต็มที่ โดยเรายังรักด้วยใจที่ปรารถนาดี ความรักเช่นนี้ไม่สร้างพันธะ ไม่สร้างบ่วง แต่สร้างความอบอุ่นและความเป็นอิสระไปพร้อมกัน